ระยะเวลาที่สั้นนะครับเพราะว่าตัวมะนาวเนี่ยยิ่งโดนความร้อนเขายิ่งจะมีความเปรี้ยวน้อยลงขมน้อยลงนะครับ
หรอ
ใช่ครับอันนี้ก็สะดวกใช้ได้เลยถ้าเกิดคุณอยากใส่เปรี้ยวเพิ่มเนี่ยก็ไม่ต้องรอเขาเย็นก่อนค่อยใส่นะครับก็ใส่ได้เลย
โหเลิศมากเลยนะคะ คุณเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าคนออยู่คู่ครัวนะคะ แล้วก็ทำให้ชีวิตคุณเนี่ยง่ายขึ้นขนาดไหน ถ้าคุณไม่เชื่อนะคะ เดี๋ยวดิฉันไปถามแฟนคลับของเชฟแก้วให้ แฟนคลับเชฟแก้วเขาดูเป็นคนทำอาหารค่ะ มีไหมเนี่ย มีใครดูซองทำอาหารได้บ้างไหมคะ โอ้โห โอ้โห ดูนิ้วก็รู้เลยนะคะ เดี๋ยวใครชี้ใครอ่ะ เดี๋ยวเอาลงใหม่3 2 1เออ ตกลงคนไหนทำอาหารนะคะ มีสองโหวต มีสองโหวตค่ะ คุณเคยคั้นมะนาวเองไหมคะ คุณเล่าให้ฟังหน่อยว่าถ้าจะใช้มะนาวทำสัก100เสิร์ฟเนี่ยต้องใช้ประมาณกี่ลูกคะ
100 ลูกครับ
มะนาวสัก 100ลูก
มะนาว
100ลูกนะ ใช้เวลาคั้นสักประมาณเท่าไหร่คะ
100 นาทีครับ
100 นาที ก็คือชั่วโมงครึ่งอะ เชื่อม1 ชั่วโมง 40 นาที นานเนาะ ชีวิตเปลี่ยนเนาะ ทีนี้คุณรู้ไหมว่าโยนเข้าคำถามแล้วนะโยนเข้าคำถามแล้วนะ คุณถ้าสมมติว่าเขาตอบได้อะเดี๋ยวเราจะให้เขาเป็นคนได้ชิมคนแรกๆเลยนะ คุณจะต้องให้เขาได้โหวตก่อนนะ อ่ะ คุณชื่ออะไรคะ
ชื่อก๊อฟครับ
คุณก๊อฟ คุณก๊อฟคะ อะไรเอ่ยที่ทำให้ชีวิตคุณไม่ต้องคั้นมะนาวจนมือเปียกมือแฉะมือเหนื่อย แสบตาแสบมืออีกต่อไป
มะนาวผงครับของคนอร์
ปรบมือให้คุณก๊อฟค่ะ คุณก๊อฟอยู่เป็นมากๆ เป็นคนมีความรู้ทำอาหารเป็นมากๆ นี่แหละค่ะ คือ edutainment ค่ะ นอกจากนั้นค่ะ คุณก๊อฟคะ วันนี้คุณก๊อฟมากับใครคะ
แล้วพี่น้องแล้วก็แม่ครับ
พี่น้องแล้วก็แม่ว้ายคุณแม่ยังสาวอยู่เลยนะคะ คุณแม่คะต้องถามคุณแม่คุณแม่ตัวจริง คุณแม่คะ คุณแม่ชื่ออะไรสวัสดีค่ะ คุณแม่คะ คุณแม่ชื่อนกนะ คุณแม่ปกติ เคยเห็นเหรอคะหรือว่ายังไงคะ คุณแม่ปกติเคยทำสามเกลอไหมคะ
แม่ไม่ทำอาหารครับ
อ๋อ ก็เลยต้องคุยกับลูกๆใช่ไหม นั้นคนฝั่งนู้นชื่ออะไรคะ คุณแนน แนท นะ คุณแนทคะ เคยทำสามเกลอไหมเมนูสามเกลอ อ่ะไม่คุยละเปลี่ยนดีกว่า โยน เข้ามาใกล้ๆกันเลยนะคะเอาล่ะ เดี๋ยวเรียนเชิญทั้งสองท่านค่ะเรียนเชิญค่ะ
ค่ะเริ่มแรกเลยนะคะก็อันเนี้ยก็ได้ใช้ตัวคนอผงสามเกลอเนี่ยค่ะมาทำตัวพะโล้ใช่ไหมคะเป็นพะโล้ผักแห้งมันก็จะแบบแห้งๆน้ำขลุกขลิกแบบนี้ค่ะแล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะเป็นซีฟู้ดมาโยนะคะก็คือเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดที่ตำเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ไปคลุกกับมาโยซึ่งตัวความเปรี้ยวจากน้ำจิ้มซีฟู้ดก็คือใช้เป็นคนอผงรสมะนาวค่ะ
ปรบมือดังๆสิคะรออะไรคะ ทั้งสวยทั้งหวานทั้งเก่งทั้งประหยัดเวลาด้วยการใช้ผงมะนาวนะคะแล้วก็ผงสามเกลอของคนอคุณเฟิร์สคะไม่น่าจะเหลืออะไรให้คุณพูดแล้วค่ะยังไงเชิญกลับบ้านได้เลยค่ะว้ายไม่ได้เหรอดิฉันน่ะก็แกงผู้ชายให้ผู้หญิงอะนะไม่ได้เนาะเพราะว่าต้องให้เกียรติผู้หญิงเขาแฟนคลับคุณเฟิร์สก็อย่างงอนคุณเฟิร์สหา
ครับ
ทั้งหมดเมื่อกี้คุณถ่วงเวลาให้คิด
ครับ
นะให้คิดสคริปต์นะคะเพราะว่าสดๆเลยค่ะเชฟเฟิร์สคะเชิญแนะนำเมนูค่ะ
ครับ ครับก็วันนี้ผมใช้คนอสามเกลอกับคนอผงมะนาวนะครับมาทำอาหารเหนือเป็นข้าวซอยนะครับทำในรูปแบบของสลัดครับเสิร์ฟเองใช้ความหอมของสามเกลอเนี่ยมาทำตัวไก่ครับทั้งเอาไปหมักแล้วก็เอาไป brine นะครับใช้ซูวีช่วยทำให้เขาสุกได้พอดีมากขึ้นนะครับจากนั้น
ไก่ดูนุ่มมากเลย
เอามาย่างแล้วก็ให้เขาหอมขึ้นนะครับ
ใครอยากกินปรบมือให้ดังเลยสิคะ
ครับ ขอบคุณครับ
ทุกท่านค่ะนี่คือเชฟเฟิร์สและเชฟแก้วแต่คุณคะเดี๋ยวเราให้โอกาสกล้องได้ซูมเข้าไปใกล้ๆให้คุณได้เห็นถึง taste และ texture เห็น texture ก่อนรสภาพนะคะเห็นแบบว่าผิวเห็นอะไรเนี่ยดูตัวนี้นะคะคือเมนูของเชฟเฟิร์สนะคะเชฟเฟิร์สจะหมุนหมุนหมุนจานไปที่กล้องโน้นนะกล้องโน้นกล้องขวามือกล้องขวามือ สวยไหมคุณผู้ชมคุณดู อันนี้ตกลง
เนื้อไก่ดูแบบนุ่มมากอันนี้อกไก่ใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ครับ
โห
อกไก่เนาะดีกับสุขภาพเนาะส่วนนี้นะซื้อที่ไหนนะเชฟเฟิร์ส
ซื้อที่แมคโครครับ
ขอบคุณมากค่ะนี่คือจานแรกคุณมีโปรตีนจากไก่แล้วต้องมีโปรตีนจากอะไรบ้างคะเชฟแก้วคะ
พอโปรตีนจากไก่แล้วก็ต้องมีโปรตีนจากหมูด้วยค่ะ
นี่โอ้โหคุณดูในจอ คุณดูสี ด้านล่างคืออะไรนะคะเชฟแก้ว
ด้านล่างเป็น toast นะคะนี่เดี๋ยวจะเอาหมูให้ดูด้านล่างเนี่ยเป็น toast เป็นขนมปังที่ซื้อจากแมคโครเหมือนกันค่ะ
นี
จีกับเนยที่ก็ซื้อจากแมคโครค่ะ
่
<laughs> แล้วก็ข้างบนเนี่ยคือตัวหมูพะโล้ใช่ไหมคะแล้วก็มีไข่นกกระทาไข่นกกระทาอันเนี้ยแก้วซื้อแบบที่มัน ต้มมาเรียบร้อยแล้วสุกเรียบร้อยแล้วจากที่แมคโครนะคะของแอโร่ค่ะ
โอ้โหผักชีซื้อจากไหนคะผักชี
ก็แมคโคู่เหมือนกันนะคะ
โอ้โห
พอละ
เดี๋ยวเรามาซาวเสียงกันว่าไก่หรือหมูน่าทานกว่ากัน โดยจะวัดที่เอมี่พูดนี้ทั้งหมดไม่ใช่อะไร เตรียม portion ชิมอยู่ยังไม่เสร็จ ถ่วงเวลาให้ฝ้ายหน่อย ทุกท่านคะ เดี๋ยวเราจะมาซาวเสียงว่าเชฟเฟิร์สเชฟแก้ว ศักดิ์ศรีของความเป็น master chef ของเราอยู่ในนี้เลยนะคะ
ครับ
ค่ะ
นะ master สายแชมป์เสียงปรบมือของเชฟเฟิร์สคุณดูเกรงนะ คุณดูลุ้นนะ มาดูว่าศักดิ์ศรีของใคร จานไหนจะน่าทานมากกว่ากัน เริ่มต้นจากผู้หญิงหรือผู้ชายหมูหรือไก่ดีคะ อะไรดี เริ่มต้นจากแน่ใจนะ แน่ใจนะ เดี๋ยวดิฉันขออนุญาตซาวเสียง คุณอยากเริ่มจากไก่หรือหมู ไก่หรือหมู ไม่เป็นไรครับ ยังไงผมก็ได้ทั้งสองเมนูอยู่แล้วครับผม เอาเป็นว่าเริ่มจากใกล้ตัวฝ้าย ใกล้ตัวฝ้ายนะ ดีไหม เริ่มจากฝั่งโน้นก็ได้มา เชฟแก้วคะ เราจะมาซาวเสียงเดซิเบลของเมนูของเชฟแก้วขอชื่อเต็มๆอีกหนึ่งครั้งค่ะ
พะโล้ผัดแห้งซอสซีฟู้ดมาโยค่ะ
ก็คือเมนูของเชฟแก้วถ้าพร้อมแล้วปรบมือให้กับเมนูนี้ค่ะ ฟังก่อน ฟังระดับเสียงก่อน ระดับเสียงอยู่ที่ 97 เดซิเบลค่ะ
อ่า
เหลือเชฟเฟิร์สแล้วนะ
ครับ
เชฟเฟิร์สคุณดูลุ้นน่ะ คุณเป็นคนลุ้นน่ะ คุณเป็นคนแบบตื่นเต้นตลอดเวลา คุณเป็นคนขี้เขินเหรอ
เออผมตั้งชื่อเมนูยาวครับกลัวพูดไม่ถูก
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพูด ไม่เป็นไรค่อยๆพูด พูดผิดแล้วก็3 2 1 action ใหม่นะ
ได้ได้ได้
โอเคนะ พอพูดจบให้ปรบมือเลยนะ ถ้าพร้อมแล้วเชิญชื่อเมนูครับ
ครับชื่อว่าไก่ย่างมะไก่ย่างมะแขวนสามเกลอนะครับกับเจลลี่มะนาวซอสข้าวซอยครับ
อ่า
เฮ้ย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 เดี๋ยวนะ แบงค์อะไรคุณบอกเข้าไป แบงค์เทาหรือแบงค์ม่วง
เออ
แบงค์เทาหรือแบงค์ม่วง
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีนะ
ครับ
คุณไม่มีแต่เชฟแก้วมีนะ ไม่มีใช่ไหมคะหุยวันนี้เดซิเบลเท่ากันเป๊ะ
โอ
97 เดซิเบลค่ะ
้
ให้ชนะไปทั้งคู่เชฟเฟิร์สและเชฟแก้ว
ขอบคุณนะคะ